การซื้อบ้านใหม่เนี่ยนะคะทุกคนก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง need realtor ก็ได้ <laughs> ปัญหาคือว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้ title company เขาหรือว่าใช้ lender เขาอย่างเงี้ยอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยมาก สวัสดีค่ะ กิฟเป็น realtor ที่ Maryland ดี ซี Virginia มากกว่า สิบ ปีนะคะ วันนี้อยากจะมาแชร์ topic ว่าการซื้อบ้านใหม่ก็คือควรจะใช้เรียลเตอร์ ช่วงนี้บ้านหายากมาก แล้วก็คนอาจจะแบบเริ่มเหนื่อยกับการแข่งขันกัน แล้วก็หาบ้านที่ถูกใจไม่ได้ ก็เลยไปซื้อบ้านใหม่ การซื้อบ้านใหม่เนี่ยนะคะทุกคนก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ไม่ต้องห่วงไม่ต้อง need realtor ก็ได้ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะนะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอันดับหนึ่งก็คือ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราก็ต้องให้คนที่เป็น expert คนที่มีความรู้ที่ดีกว่าเราเนี่ยทำในหน้าที่ที่เขาถนัดใช่ไหมคะ อย่างเช่น Real Estate นี่เราทำทุกวันอยู่แล้ว ต่อรอง contract ทำสัญญาอะไรพวกนี้ คือเราจะรู้ว่ามันมีช่องโหว่อะไร แล้วก็มี gap ตรงไหนที่ว่ามันผิดพลาดใช่ไหมคะ คือว่ามีสองเคสใหญ่ๆที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้นะคะ คือลูกค้าของกิฟเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เป็นเพื่อนๆเนี่ยไปซื้อบ้านกับ builder ซึ่งเขาคิดว่าเออมันไม่จำเป็นหรอกต้องเอา
Okay.
realtor เพราะว่าเราก็ไปเลือกเอาบ้านที่เราต้องการ แล้วก็จ่ายเงินเข้าไปทำสัญญาใช่ไหมแล้วก็รออีกหกเดือนให้เขาสร้างบ้าน กว่าจะสร้างบ้านเสร็จเราก็โอเคถึงเวลาเราคงมีเวลาเนาะอะไรอย่างเงี้ยเคสของคุณพี่เขาเนี่ยนะคะ คือเขาก็ไม่มี realtor แล้วเขาก็ทำไปเรียบร้อยแล้ว เหตุการณ์ก็คือว่าบ้านเนี่ยในใน finance ที่เขาเอ่อ approve ในการซื้อบ้านหลังนี้ เขาต้องขายบ้านที่เขามีอยู่ก่อน แล้วเขาถึงจะ qualify ที่จะไปซื้อบ้านหลังใหม่ได้ ด้วยความที่เขาไม่ได้ทำงานกับ realtor ใช่ไหมคะ เขาก็ใจเย็นไม่ได้เอาบ้านเข้าตลาดจนกระทั่งใกล้ๆวันที่ใกล้ๆจะบ้านใหม่จะเสร็จ ปรากฏว่าบ้านที่เขากำลังจะขายเนี่ยขายไม่ออก แล้วพอบ้านขายไม่ออกแล้วก็มีปัญหาเพราะว่ามันก็ไม่ meet the term แล้วก็ deadline ของบ้านบ้านใหม่ที่จะต้องโอน ฉะนั้นสุดท้ายเนี่ยเขาก็เกือบจะต้องเสียเงินที่วางดาวไป แล้วก็ มีปัญหากับ builder เยอะมากกว่าจะได้ settle กันได้นี่คือเอ่อก็ไม่ค่อยง่ายนะคะ นี่คือเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ว่าเออทำไมถึงไม่ให้ realtor หรือว่าผู้รู้เนี่ยเป็นผู้ช่วยดูแลแล้วก็ทำเพราะว่าการซื้อบ้านทุกหลังใน DC Maryland Virginia เนี่ยคนที่เป็น buyer agent เนี่ยเขาไม่ได้เงินจากคนซื้อนะคะ เพราะว่าคนขายจ่ายเงินให้ commission ให้กับ realtor ซึ่งมันรวมอยู่แล้ว อย่างเช่นว่าเราไปที่ new construction เราไปเจอเอ่อ representer เนี่ยคนที่เป็น Sales person นะนะเขาเป็นคน represent seller ก็คือ represent builder แต่เราเดินไปโดยที่ไม่มี realtor เนี่ยเขาก็เขาก็โอเคอยู่แล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องมามามาจ่ายปัญหาคือว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่รู้หนึ่งเป็น realtor ต้องดูช่วยดู contract แล้วก็ต้องต่อรองสัญญา การที่ต่อรองสัญญาเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ได้แบบทุกอย่าง perfect ที่เราต้องการแต่ว่าเราก็ดูให้ว่ามันมีช่องโหว่อะไรบ้าง อย่างเช่นว่าเขา offer ให้จ่าย closing cost ให้ ถ้าเราใช้ title company เขาหรือว่าใช้ lender เขาอย่างเงี้ย อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยมาก แล้วนี้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยสิ่งที่เขา offer let's say เขา offer มา ห้าพัน แต่ว่าเราถ้าเป็นกิฟเนี่ยกิฟก็จะบอกลูกค้าว่าไปเช็คกับ lender outside ของออที่เขาแนะนำด้วย เพื่อที่จะ
Okay.
compare กันว่ามันมีค่า fee อะไรบ้างที่เขาไม่ได้รวมในนั้น หรือว่าเขา add ในนั้นเพิ่ม แล้วเขา give ให้เรา ห้าพัน เนี่ย คือเหมือนกับดีใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องไปดูว่ารายละเอียดที่เขาส่งมาเขาเรียกว่า good faith of estimate ของ lender นะคะ มันจะบอกใน detail อยู่ว่าค่าใช้จ่ายของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างที่อยู่ในนั้น ฉะนั้นเป็นการ compare ง่ายมากเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เรา apply loan นะคะเขาก็จะส่ง good faith of estimate ให้ buyer อยู่แล้ว แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ title company เนี่ย บางทีเขา charge fee เราสูงไปหรือเปล่า ดัง title ทั่วไปเนี่ยก็คือมีมีอะไรบ้างที่ที่เราจ่ายใช่ไหมคะไอ้พวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ก็คือมี agent ก็คือช่วยดูให้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าการสร้างบ้านใหม่เนี่ยนะคะ คือมันจะมีเรียกว่า option ใช่ไหมคะ เวลาเราเขาสร้างเนี่ยเขาก็จะสร้างขึ้นมา แล้วก็มีใส่ drywall ใส่อะไร มันก็จะมีstep ในการเราไป walk through เขาเรียกว่า walk through inspection คือบางทีบางครั้งเนี่ยเราก็จะแนะนำว่าเออจ้าง inspector ไหม หรือถ้าไม่จ้าง inspector เราก็ต้องดูให้ละเอียด แล้วก็ไปการไปดูเองเนี่ยบางทีเราเราก็ผิดพลาดเหมือนกัน ฉะนั้นถ้ามี inspector หรือมี realtor ช่วยดูให้ มันก็จะได้checklist ได้ว่าโอเคนี่ option เรามีอะไรบ้างอยู่ใน list ของเราถือไปด้วย ใช่ไหมคะ ถ้าเขาไม่ install ไฟที่เราออเดอร์เพิ่ม หรือว่า option ต่างๆ ที่มันควรจะเป็นอย่างน้อยเราก็คือให้agent เนี่ยไปช่วยคุยกับ builder แล้ว builder บางทีเนี่ย builder rep เขาก็จะไม่คุยกับเเขาเรียกว่าอะไร engineer ก็จะอีก department หนึ่งคือถ้าเป็นคนซื้อธรรมดาเราก็จะไม่ค่อยได้ไปยุ่งตรงนั้นใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็น realtor เนี่ยเขาก็จะเออแนะนำให้ได้ว่าเอาคุยกับคนนั้นคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันได้ สุดท้ายเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือผิดพลาดขึ้นมา อย่างเช่นว่าเรามีปัญหาเรื่อง finance อย่างในสัญญาเนี่ยมันก็จะบอกว่า เกิน สี่สิบห้า วันเราจะเราจะไม่เราจะต้องอาจจะเสียเงินค่ามัดจำถ้าเกิดเราไม่ meet the deadline <laughs> ขอโทษนะคะเสียงดัง น้องไบรท์มามีทำวิดีโอลูก ประมาณนี้ค่ะ ก็คือว่าการมี realtor เนี่ยจะช่วยได้ look for ข้อมูลทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ดู inspection walk through แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องจ่ายค่า realtor fee นะคะ ฉะนั้นการซื้อบ้านใหม่ควรจะมีเรียลเตอร์ค่ะ ไว้มีปัญหาอะไรหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับบ้านทั้งหลายเนี่ย คือกิฟทำมามากกว่า สิบ ปีในแมริแลนด์ ดี ซี เวอร์จิเนียถ้าเกิดจะให้คำปรึกษาฟรีนะคะ ได้ไม่มีปัญหา หรือว่าจะซื้อจะขายอ๋อก็ยินดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ